สวัสดีครับพามิชิน Channel ครับผมวันนี้เรามารายงานตัวกับท่านผู้ชมในคลิปเหมือนเช่นเคยนะครับ วันนี้เราอยู่ที่เกษตรนะครับผมใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ หลังจาก หยุดวันอาทิตย์ไปวันนี้ตรงกับวันจันทร์นะครับผม ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับผม ใน ในสี่เหลี่ยมนี่ในเส้นน้ำเงินนี่กดไปหมดแล้วนะครับผม ตอนนี้เครื่องที่ผมขับก็ อยู่ตรงนี้นะครับผม สี่เหลี่ยมกากบาทนี่อีกเครื่องหนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับลูกศรชี้นี่ครับ เอฟ สอง เอฟ ห้า นี่นะครับ นี่ครับ เครื่องเครื่องอีกเครื่องหนึ่งก็จะเดินมานี่ครับเดินมานี่ของผมตอนนี้ผมอยู่นี่ครับ เดี๋ยวผมก็จะขึ้นคล่อมนี่ครับอันไหนคล่อมได้ผมก็จะคล่อมไปก่อนนะครับผม คล่อมไปคล่อมไปอีกเครื่องหนึ่งก็เดินมาชนกันพอดีนะครับพอต้นที่ผมคล่อมได้เสร็จผมก็จะขยับออกนะครับในส่วน อีกเครื่องหนึ่งเขากดท้ายเขาก็จะไล่กดตามนี้ครับผม ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับผมไม่กี่ต้นนะครับ กำหนดประมาณวันที่สี่ที่ห้านะครับผม อาจจะได้ขนย้ายนะครับ ส่วนจะไปไหนนั้นก็ รอติดตามครับผม เดี๋ยวผมจะบอกในคลิปต่อๆไปนะครับ ตอนนี้ก็เชื่อมต่อเสาเข็มอยู่นะครับผม นี่นะครับผมฐาน tower crane นะครับ ผมพามาดูฐาน tower crane นะครับหลังจากเท footing ไปนะครับผม นะครับ เขาก็จะใส่อันนั้นไว้นะครับเพื่อ ตัว ตัว tower จะได้เอามาเข้าล็อกพอดีนะครับ นี่นะครับผมเขากำลัง เข้าแบบ จะเทปูนรอบขอบขอบนี่นะครับผม ทำเทปูนเป็นแนวรั้วนะครับกั้นนะครับ หน้างานครับอัปเดตหน้างานครับนี่ครับ อย่างที่ผมเบื้องต้นอธิบายเบื้องต้นในคลิปไว้นะครับ นะครับ อีกเครื่องหนึ่งก็จะ ขึ้น ขับขึ้นมากดแนวรั้วอย่างที่ผมอธิบายไว้ในแบบเบื้องต้นนะครับ เครื่องนั้นก็ขยับมาเรื่อยๆนะครับขยับมาขยับมานะครับ จะมาเจอกันตรงนี้แหละครับท้ายเครื่องไฟนี่นะครับท้ายเครื่องเจนนี่ เดี๋ยวผมตรงรถเครนจอดอยู่นี่ผมก็ต้องคล่อมตามแบบนะครับผม F ประมาณ F ยี่สิบ สามสิบต้นนะอยู่ตรงนี้ครับ F ใหญ่อยู่หน้าหน้าทางเข้านะ โปรเจกต์นี้ก็ ก่อสร้างคอนโดมิเนียมนะครับผมสามก้อนนะครับ รูปแบบเดียวกันนะครับผมอยู่ใจกลางคอนโดครับ เริ่มต้นก็ยูนิตละ หนึ่งจุด แปดเก้า ล้านนะครับผม ถือโอกาสโฆษณาให้เลยนะครับ นะครับผม อัปเดตหน้างาน ก็เดินมาเยอะแล้วนะครับ งานเสาเข็มก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับผม เสร็จทันเวลาตามเป้าหมายนะครับ อีกไม่กี่วันก็จะได้ส่งมอบเสาเข็มครับ หน้างานก็ ขุด footing มาเรื่อยๆนะครับผม ก็ยังดีครับ เสร็จทันตามสัญญานะครับผม อย่างที่เรียนนะครับผม เพราะว่า กดเสาเข็มไม่สะเทือนนะครับ ได้ งานได้เร็วนะครับผม ประหยัดเวลานะครับผม สองเครื่องลุมก็วันละ เกือบยี่สิบต้น บางวันก็ยี่สิบกว่าต้นนะครับ ถ้าได้เครื่องละสิบ อย่างแม็กซิมัมผมก็ สิบสอง สิบสามนะครับ เครื่องนู้นแม็กซิมัมก็สิบสี่นะครับ เนี่ยครับผมอัปเดตหน้างาน ช่องนี้ก็เป็นช่องการทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักรกับเสาเข็มล้วนๆนะครับ เพราะว่าบริษัทที่ผมทำงานอยู่นั้นเป็นบริษัทผลิตและจำหน่ายเสาเข็มสำเร็จรูปมอกทุก ขนาดทุกรูปแบบนะครับผม มีครบจบที่เดียวนะครับ มีทั้งเครื่องตอกเครื่องกดระบบไฮดรอลิกนะครับผม ไม่เสียงดังไม่สะเทือนนะครับ เข็มท่อนนี้ก็ หลุดปอปลานะครับ กระแทกกับแผ่นเหล็กนะครับ แตก ไม่เป็นไรนะครับผม อุบัติเหตุเกิดได้ทุกเวลานะครับทำงานปลอดภัยนะครับผมอันนี้ก็ แจ้งไว้เป็นอุทาหรณ์นะครับผม ที่จริงมันก็ไม่ใช่ความผิดใครหรอกครับผมมันหลุดปอปลานะครับเพราะว่ากองเข็มมันอยู่ไกลนะครับ เวลาเอาปอปลาสอดเข้าไปในรูนะครับผมเวลาเครนตั้งมาอย่างเงี้ย แล้วก็อีกอย่างก็มองไม่เห็นด้วยนะครับผม มันก็ เป็นความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆนะครับผม ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ อันนู้นก็เชื่อมต่อนะครับช่องนี้ก็ เป็นช่องสายอาชีพนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับช่องนี้ด้วยนะครับผม กดเสาเข็มพายไม่ชิน Channel ครับ โอเคครับผมยังไงก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม นึกถึงงานก่อสร้างเสาเข็มคุณภาพนึกถึงเรานะครับ สวัสดีโชคดีครับเดี๋ยวผมทำงานก่อนนะครับ